นี่เป็นจันทร์ที่ออก ออกก่อนนะครับ แม้แต่ จันทร์ที่ไม่แทงลูกนะครับก็ลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ผิวจะยาวหน่อยนะครับก็จะนำละอองเกสรนะครับ มา ผสมนะครับเป็นละอองเกสรตัวผู้สายเทพนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาอัปเดต ต้นอินทผลัม สายพันธุ์เบรมกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ เร่งใส่ปุ๋ยนะครับ รอบๆโคนต้นนะครับ สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ ปลายฤดูฝนที่ผ่านมานะครับหรือว่าหลังเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ในปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ก็ไม่ได้มาดูหลายวันนะครับ นี่ครับ จันทร์ โผล่ขึ้นมาคงจะ หลายวันแล้วนะครับประมาณ น่าจะ สามสี่ วันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จนกาบจันทร์แตกแต่ว่า ขึ้นมาไม่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องมาดูว่าขึ้นมากี่จันนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับของ สายพันธุ์เบมนะครับต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ หนึ่งจันสองจันนะครับ สองจัน ก็ทั้งหมด สามจันนะครับ ขึ้นมาสามจันในชุดที่สองนี้นะครับ ขึ้นจนสุดนะครับ จนสุด อซอกของ ก้านใบนะครับที่อยู่ โคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ จนสุดเลยนะครับ ก็เหลืออีก หนึ่งซอกก้านใบนะครับแต่ว่ามันสูงเกินไปนะครับ น่าจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่อยาก ให้ออกจันเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับชุดแรกก็ แปดจันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับในชุดแรกนะครับ นะครับ แปดจันนะครับ ถ้ารวมชุดที่สองก็เป็นสิบเอ็ดจันนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับต้น อินทผลัม สายพันธุ์เบรมต้นนี้นะครับ ผมก็จะย้อนกลับไปดูนะครับในปีที่ ผ่านมานะครับว่าการออกดอกแทงจันทร์นั้นเป็นอย่างไรนะครับนะครับจันทร์จะอยู่ ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมในในในปีที่ผ่านมานะครับ จะโน้มลงมานะครับเกือบถึงพื้นดินนะครับในปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับออกจันทร์ไปประมาณ สี่ห้า จันทร์นะครับท่านผู้ชม ครับ สายพันธุ์เบรมนะครับถือว่าลูก สีสวยนะครับสีออกสีโอรสนะครับออกชมพู ครับท่านผู้ชมชมพูเข้มนะครับ ก็เรียกง่ายๆก็คือสีโอรสนั่นเองนะครับ นะครับจันทร์ที่ไม่ แต่งลูกนะครับจะ ดกมากนะครับหนาแน่นมากนะครับแล้วก็จันทร์ใหญ่ด้วยนะครับจันทร์นี้น่าจะ สิบกว่ากิโลนะครับ เฉพาะจันทร์เดียวนะครับ ดูลักษณะจันทร์นะครับโน้มลงมานี้เกือบติด พื้นดินนะครับ รสชาติดีกรอบนะครับในปีที่แล้วนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับก็ออกจันทร์เป็นปีที่สองนะครับ ทุกท่าน นะครับหรือว่าหลายๆท่านมาชิมนะครับก็พูดเสียงเดียวกันนะครับว่า กรอบที่สุดนะครับในสวนของผมนะครับสำหรับสายพันธุ์เบรมนะครับ ปีที่แล้วก็ ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับ จันทร์ที่เป็นจันทร์ที่ออก ออกก่อนนะครับ แม้แต่ จันทร์ที่ไม่แต่งลูกนะครับก็ลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ผิวสวยนะครับ ดูจากในคลิปที่ผ่านมานะครับ ลูกใหญ่สีสวยนะครับ ก็มาในปีนี้นะครับ ก็ออกดอกแทงจันทร์ไปแล้วนะครับ รวมชุดที่สองก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดจันทร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ในปีที่ผ่านมานั้นออก จันทร์ไปประมาณสี่จันทร์หรือห้าจันทร์นี่นะครับตอนนี้ก็อายุห้าปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นสายพันธุ์เบรมนะครับ ก็พอดีนะครับผมก็จะนำละอองเกสร หรือว่าเกสรตัวผู้สายพันธุ์ เทพนะครับสายเทพนะครับท่านผู้ชม เป็น วี สามสิบสอง นะครับ บวกกับ อาร์ โอ นะครับตามที่ลูกค้านะครับ ที่มาฝาก เกสรตัวผู้ไว้ นะครับต้องการให้ ผสมเกสรพอดีนะครับสำหรับ สายพันธุ์เบรมต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กาบ จันแตกนะครับ ก็สาเหตุนะครับ อาจจะเนื่องมาจากนะครับ ดันขึ้นนะครับมันติดที่ ครับ นะครับเส้น ใหญ่ตัวนี้นะครับใหญ่ ของ ต้นอินทผลัมนะครับ ที่ห่อหุ้ม นะครับ โคนกั้นใบเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้อง ช่วยให้ ให้หลุดออกก่อนนะครับไม่ให้แน่นเกินไปนะครับ เมื่อตัด เส้นกาบใจออกนะครับ เราก็ ดันนะครับดัน นะครับดัน กันใบออกมาลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เพื่อไม่ให้ซอกกันใบแน่นเกินไปนะครับ แล้วก็ดันออกมานะครับ เพื่อเป็นการช่วยนะครับ จันนะครับให้ขึ้นมาได้เร็วนะครับ ได้เร็วได้ยาวขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะ ผสมเกสรนะครับกับจันแตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจันรอบสองนะครับ ขึ้นจนสุด ซอกก้านใบนะครับจนถึง โคนยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะ มี เส้นกาบใหญ่ ติดอยู่กับโคนก้านใบแน่นนะครับจะแน่นนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับดึง ก้านใบออกทุกครั้งนะครับ นะครับ นะครับจะทำให้จันขึ้นง่ายนะครับ นะครับขึ้นได้ ดีแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ จะง่ายต่อการผสมเกสรนะครับถ้า จันยาวขึ้นนะครับโดยไม่ติดอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำให้เกสรนั้น ออกได้ดีนะครับ ยาวขึ้นนะครับ ครับ กาบจันแตกก่อนนะครับก่อนที่ จันจะขึ้นมาสุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับการยัน การนี้นะครับ หรือว่าจันนี้นะครับท่านผู้ชม จะยาวหน่อยนะครับก็จะนำละอองเกสรนะครับ มา ผสมนะครับเป็นละอองเกสรตัวผู้สายเทพนะครับ บี สามสิบสอง กับ อาร์ โอ นะครับบวกกันนะครับเป็นสายพันธุ์ตัวผู้ใหม่นะครับท่านผู้ชมที่ท่านลูกค้านำมา ให้ผสมเกสรให้นะครับเราก็ จองจันทร์ที่ผสมเกสรนะครับนำไปขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ